หมื่นหนึ่งเนาะเงินกีบก็ตกอยู่ประมาณ หก ล้านกว่าก็ประมาณ สิบสาม สิบสี่ ล้าน หกหมื่นเก้าพัน บาท Oh my god สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าวหลวงนะ เป็นอะไรกันแด่ในช่วงนี้บรรยากาศเนาะอยู่ทางฝั่งไทย เป็นอะไรกันแด่เนาะฮ้อนบ่หรือว่าจังใดเนาะเฉพาะอยู่ที่ลาวนี่ก็บอกแล้วโอ้ช่วงนี้อากาศที่ว่าฮ้อนอบอ้าวอยู่พอสมควรเนาะเมื่อก้าวเข้าสู่เดือนเมษาคือเฮาฮู้กันดีแหละเนาะก็เป็นช่วงอากาศที่โอ้ค่อนข้างอบอ้าวอ่าฮ้อนยังบ่พอเนาะก็เต็มไปด้วยบรรดาฝุ่นอ่าควันต่างๆเนาะโดยเฉพาะก็เป็นฝุ่น พี เอ็ม ที่อ่ากระจายอยู่ตามท้องอากาศเนาะขี่รถไปตรงนี้ก็โอ้รู้สึกแสบหูแสบตาอ่าแสบดังกันแล้วนะทุกคนเนาะเอาล่ะในว่าบทวันนี้ก็ได้มี เอฟ ซี จากทางฝั่งไทยเนาะที่ได้มีการส่งเรื่องเข้ามาให้กูอ่าเฮ็ดคลิปวิดีโอเนาะโดยเฉพาะก็แม่นเว้าเรื่องเกี่ยวกับแบงก์เก่าหรือว่าแบงก์บาทเก่าของประเทศไทย ซึ่งกูดเองก็หาก็ฮู้เลยนะว่าแบงก์บาทเก่าของทางประเทศไทยนี่เนาะมีมูลค่าหลายนะทุกคนเนาะแต่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับแบงก์หยังใดนี่ก็กูดเองก็อาจจะบ่สามารถที่จะฮู้หมดนะแต่ยกมาเพียงบางแบงก์ที่กูดสามารถ search ชอกหาข้อมูลได้ซึ่งกูดเห็นก็รู้สึกแบบโอ้ราคานี่ถือว่าแพงนะทุกคนแบบแพงหลายนะก็คือว่าถ้ากูดแบบตกใจเลยอุ๊ยราคาแพงขนาดนี้พุ่นบ่แล้วก็ยิ่ง search เข้าไปก็ยิ่งรู้ว่าอยู่ที่ฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็ได้มีเป็นลักษณะแบบเป็นการคันสิว่าก็คือเป็นการขายเนาะขายเกี่ยวกับแบงก์เก่าเนาะผู้ที่สะสมแบงก์บาทเก่าเนาะก็ได้มีการสะสมแล้วก็มีการขายคันสิบอกก็แม่นขายเพื่อว่าผู้ที่ต้องการอยากจะได้ไปสะสม แต่ยิ่งเก่าราคายิ่งแพงเนาะแล้วก็ขึ้นกับบางแบงก์อีกตื่มเนาะบางแบงก์ยิ่งผลิตอยู่ในอ่ารัชกาลที่อ่าเขาเอิ้นว่าที่เริ่มต้นบ่จังซี่เนาะในการใช้แบงก์บาทไทยซี้นะอู้ราคาก็แพงนะทุกคนเนาะแต่สำหรับท่านใดที่ว่ามีข้อมูลแบบใดหรือว่ารายละเอียดจั่งใดก็สามารถฝากคอมเมนต์เนาะฝากคอมเมนต์เข้ามาที่กองคลิปของกูได้เด้อเนาะเดี๋ยวก่อนที่พวกเราจะไปรับชมหรือไปรับฟังว่าแบงก์บาทของไทยเนาะมีแบงก์ใดราคาเท่าใดแบบใดแพงหลายน้อยส่ำใดก็มีข้อมูลเนาะเกี่ยวกับที่ไปที่มาของทางธนบัตรอ่าของประเทศไทยนั่นเองนะทุกคนเนาะซึ่งธนบัตรของประเทศไทยเนาะได้มีการเริ่มนำมาใช้อยู่ในสมัยของรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งในเมื่อก่อนก็ได้มีการใช้เป็นเงินกระดาษหรือว่าเงินเจีย เป็นการนำใช้ครั้งทำอิฐแต่ว่าในเมื่อก่อนยังบ่ทันมีการเอิ้นว่าเป็นธนบัตรนั่นเอง โดยจะใช้คำว่าไม้เป็นการเอิ้นแทน โดยมีการออกใช้ในเมื่อปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบหก และคงใช้ต่อมาทั้งหมดสามรุ่นในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยทรงมีความพระกรุณาเนาะโปรดเกล้าให้ประกาศใช้ตัวกระดาษเนาะในราคาหนึ่งอัดในเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนพศสองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด เพื่อใช้แทนเงินเหรียญที่บ่เพียงพอต่อกับการใช้งาน ซึ่งเป็นที่ไปที่มาของคำว่าอัดกระดาษที่ใช้เฮียกันเนาะในหมู่ของประชาชน แล้วก็ต่อมาในปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบสองจนมาถึงปี สองพัน สี่ร้อยสี่สิบสอง ก็ได้มีการอนุญาตให้บรรดาธนาคารต่างประเทศที่ได้เข้ามาเปิดสาขาดำเนินงานอยู่ที่ประเทศไทย ก็คือธนาคารของฮ่องกงและเซี่ยงไฮ้ มีธนาคารชาร์เตอร์แห่งอินเดีย ออสเตรเลีย และก็จีน และก็ธนาคารแห่งอินโดจีน ให้สามารถออกธนบัตรของตนเองได้ ซึ่งเอิ้นกันว่าแบงก์โนตหรือแบงก์นับว่าเป็นบัตรของธนาคาร เป็นรุ่นทำอิฐหรือว่ารุ่นแรกๆที่มีไซอยู่ในประเทศไทย จนมาถึงวันที่ เจ็ด กันยายนในปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า จึงได้มีการให้ยกเลิกและมีการประกาศใช้ธนบัตรแบบทำอิฐของประเทศไทยอย่างเป็นทางการนั่นเองเอาละทุกคนนั้นก็ถือว่าเป็นที่ไปที่มาเนาะของทางธนบัตรของประเทศไทย หรือว่าแบงก์บาทของประเทศไทยเนาะก่อนที่จะอ่ามาเป็นธนบัตรให้บรรดาประชาชนชาวไทยได้มีการชมใช้ในปัจจุบันนี้มีที่ไปที่มาแบบใดส่วนคุณเองก็ได้เล่าให้ทุกคนนั้นได้รับฟังกันแล้วสำหรับท่านใดที่มีข้อมูลได้เพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาได้ แต่ว่าตอนนี้ก็จะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะในแบงก์บาทเก่าที่มีราคาแพงที่กูดบังเอิญได้ไปเห็นข้อมูลนี่ก็ได้รู้สึกแบบตกใจ <laughs> ตกใจหลายแล้วทุกคนเนาะจะเป็นแบงก์ยังไปเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยเนาะสำหรับแบงก์บาทที่หายากเนาะเพิ่นว่าเป็นแบงก์บาทที่หายากในยุครัชกาลที่เก้าก็คือจะเป็นแบงค์สิบบาทนั่นเองนะทุกคนเนาะทางด้านหน้าเนาะพวกเราก็จะเห็นเป็นรูปของทางพระเจ้าอยู่หัวของทางประเทศไทยเนาะในยุคอ่ารัชกาลที่เก้าแล้วก็ทางด้านล่างก็จะเป็นรูปอ่าในการขี่ม้านั่นเองนะทุกคนเนาะซึ่งแบงค์นี้นะทุกคนแบงค์สิบบาทเนี่ยที่ทุกคนเห็นนะฮู้บ่ว่ามีราคาเท่าใดซึ่งกูเองเข้ามา ราคานั้นอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาท โอ้โห สองหมื่นห้าพัน บาทนี้ตกเป็นเงินกีบนี่ก็โอ้แพงอยู่พอสมควรเด้ทุกคน สอง หก สิบสอง หมื่นหนึ่งปัจจุบันเงินหมื่นหนึ่งเนาะเงินกีบก็ตกอยู่ประมาณหกล้านกว่าก็ประมาณ สิบสาม สิบสี่ ล้านกีบทุกคนต่อกับแบงค์สิบบาทของไทยนั่นเองนะทุกคนเนาะเพราะว่าอยู่ในราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาท ถือว่าค่อนข้างที่จะแพงเลยแหละทุกคนแล้วแล้วก็กูเองก็ได้เข้ามาเห็นเนาะเป็นแบงค์เกี่ยวกับแบงค์หนึ่งบาท อยู่นี่ก็คือเป็นแบงค์หนึ่งบาท แบงค์หนึ่งบาทที่เพิ่นบอกว่าเป็นแบบที่เก้าเนาะเป็นแบบที่เก้ารุ่นที่ห้าที่ว่ามีมีรูปของทางพระเจ้าอยู่หัวเนาะในรัชกาลที่เก้าที่ยังอ่าหนุ่มนั่นเองนะทุกคนเนาะกาในราคาที่กูดเข้ามานี่ก็โอ้ก็เริ่มตั้งแต่ราคาหกมีสองร้อยบาทหกร้อยปลายกว่าบาทต่อแบงค์มีจนสูงสุดถึงประมาณหนึ่งพันปลายก็มีมีฮอตห้าพันกว่า หกพัน มีฮอตหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นกว่าก็มีเนาะมีแบงค์สิบแบบห้ามีหลายๆแบบนะทุกคนมีแบงค์ยี่สิบแบบเก้าจังซี่ก็ราคาก็จะแพงๆไปไปตามแบบนะทุกคนเนาะนี่แหละบ่ว่าจะเป็นแบงค์แบงค์ร้อยอ่าแบงค์ร้อยในแต่เก่าจังซี่เนาะก็ถือว่าจะอ่าอยู่ในราคาหกร้อยปลายอ่าทุกคนเนาะหกร้อย เก้าสิบบาทอ่าทุกคน ซึ่งกูดเองก็บ่ได้มีความเชี่ยวชาญ <laughs> เชี่ยวชาญทางด้านเรื่อง เรื่องอ่า เงินบาทไทยปานใดนะทุกคนเนาะสำหรับท่านใดที่ว่าเชี่ยวชาญแบบนี้ก็ สามารถที่จะแนะนำบอกกันได้นั่นเองเนาะทุกคนซึ่ง นี่แหละก็ถือว่าเฮ็ดให้กูด ที่ว่าแปลกใจก็ว่าแม่นหั้นแหละเนาะเพราะว่าแบงก์แบงก์เก่าแบงก์เก่าอยู่แล้วเนาะแล้วก็เพิ่นก็ได้มีการมา ประมูลขายก็มีหลายๆคนก็เป็นผู้ที่มักสะสม อ่าเกี่ยวกับเป็นเป็นเครื่องเก่าของเก่าเอาไว้เป็นที่ระลึกแบบนี้ก็บ่พลาดอยู่แล้วนั่นเองนะทุกคนเนาะ โอ้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลใหม่เด้อนี่เนาะที่หาก็รู้ว่าอยู่ที่ประเทศไทยเพิ่นได้มีการ อ่าคันสิว่าก็เป็น เป็นการซื้อขายเนาะเกี่ยวกับ แบงก์เก่าเนาะฉะนั้นไผที่ว่ามีแบงก์เก่าในสมัยก่อนแต่ก่อนนี่บอกเลยว่า รวย <laughs> รวยก็บ่แม่นได้เนาะเพราะว่ายุคนี้เนาะเริ่มเขาเอิ้นว่าไปตามยุคตามสมัยยิ่งยุคสมัยมีการพัฒนา หลายขึ้นเท่าใดเนาะสิ่งที่ความเป็นทรงจำในแต่ก่อนของเก่า เครื่องแก่ต่างๆมันจะมีค่าในตัวของมันโดยอัตโนมัติ มีค่าในตัวของมันเองเนาะซึ่งเราก็แสดงให้เห็นง่ายๆนี่แหละเนาะยิ่งเราก้าวเข้าสู่ยุคทันสมัยสิ่งที่มันเก่าๆอย่างน้อยมันก็เฮ็ดให้เรา มีความทรงจำที่ดีนะเป็นความทรงจำที่ดีบางคนก็อาจจะมีเรื่องราวที่ผูกพันในยุคนั้นแบบต่างๆจังซี่เนาะทุกคนเนาะ เอาล่ะก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งเนาะที่เฮ็ดให้กูได้รับรู้อ่าอยู่ทางประเทศไทยเนาะที่ทางขอบใจทาง เอฟ ซี เนาะที่ได้มีการส่งข้อมูลนี้เข้ามา ให้กูได้เว้าอ่าให้กับทุกๆคนนั้นได้ อ่ารับชมกันนั่นเองเนาะ เนี่ยเราจะเห็นโอ้มีหลายๆแบงค์ครับทุกคนเนาะ อุ้ยอันนี้ น่าจะ โอ้ตัวนี้น่าจะแพงสุดเลยทุกคนแพงสุดเลย อันนี้แบงค์สิบบาทแบบที่หนึ่งรุ่นหน้าเดี่ยวหมวด บี สี่สิบสอง สามห้าสองเก้าแปดนี่เป็น อ่า ผ่านผ่านใช้งานสวยตามภาพเนาะหายากมากนะผ่านกาลเวลาประมาณร้อยปีโอ้ประกาศใช้ในสิบห้าเมษายน สองสี่หกสองในราคา หกหมื่นเก้าพัน บาท โอ้ my god หกหมื่นเก้าพัน บาทต่อแบงค์เดียวนี่นะ โอ้ แพงแพงหลาย แต่ว่ามัน ส่งไปด้วยคุณค่านะทุกคนเนาะ เมื่อกี้ หกหมื่น ไปคิดว่าน่าจะ สูง น่าจะสูงสุดแล้วบ่หรือว่ามีแพงกว่านี้นะทุกคนสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะ เป็นแบงค์พันแบบซองไทยหนาผ่านใช้งานมีปรินะลายเซ็นพญาไสสมบัติราคา สามหมื่นสามพัน บาทมีการซื้อขายกันแบบนี้เลยนะทุกคนเนาะเอาล่ะอ่าเป็นจังได๋กันแด่เนาะสำหรับท่านใดที่มีความคิดเห็นแบบใดก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อเนาะทุกคนอ่าสำหรับมื้อนี้กูเองก็ถือว่า ได้รับรู้หลายๆอย่างเนาะเกี่ยวกับแบงก์บาทไทยแล้วก็รู้สึกว่าแบงก์เก่าของทางแบงก์บาทไทยเนี่ยมีมูลค่าหลายนะสำหรับผู้ที่มักฮักในการสะสมอ่านั่นเองนะทุกคนเนาะสำหรับวันนี้คุณเองก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วขอขอบใจ เอฟ ซี ที่หนึ่งนะที่ได้ฝากข้อมูลสำหรับท่านใดที่มีเรื่องราวดีๆต้องการจะให้คุณนำเสนอก็สามารถฝากในเข้ามาได้ที่ ไลน์ นั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเนาะสบายดีสวัสดีครับ